สวัสดีครับ ชาว 773 Multiplay นะครับ วันนี้อยู่กับผมทักซิโอครับ ในเกม Assassin's Creed Odyssey นะครับผม เอาละครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเซต Legendary กันต่อนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในสายของ Archer Hunt ไม่ใช่ Archer มันเกมอื่น Hunter นะครับ สาย Hunter นะครับ เรามาดูสาย Hunter กันบ้างครับ Legendary ที่เราจะมา build up กันในวันนี้นะฮะ ก็คือเซตธนูนะครับ หรือสาย Hunter นะครับ ซึ่งเซตที่ผมใส่นี่ครับ นี่เดี๋ยวไปให้มันโดนแดดหน่อย มันจะได้เห็นชัดๆ นี่ครับ เซตนี้นะฮะ มันเป็นเซตครับจะเป็นหนึ่งเดียวของสายธนูเลยนะครับ ก็คือArtemis Set นะครับ ซึ่ง Artemis Set เนี่ยมันจะได้มาไม่เหมือนกับเซตอื่นนะครับ เพราะเซตอื่นๆส่วนใหญ่อะเกือบ 90% เนี่ย การที่เราจะได้มาจากชุด Legendary เนี่ย มันก็คือการที่เราต้องไปฆ่าพวก cultist นะครับ พวกหน้ากาก แล้วมันก็จะปลดล็อกพวกอาวุธหรือพวกชุด Legendary ออกมานะครับ ยกเว้นชุดเซตที่เป็นสาย Assassin ที่เราจะต้องไปเก็บตามที่ต่างๆนะครับเซต Assassin เซต Assassin ที่เป็นเซตPilgrim นะครับ Pilgrim คือเราต้องไปเก็บนะครับ แต่ส่วนของสาย Hunter นะครับ ที่เป็นอาร์ทิมิสเนี่ย เราต้องไปทำ quest นะครับทำ quest ล่าสัตว์นะครับ ล่าสัตว์ในตำนานให้ครบนะครับ มันก็จะให้เป็นชุดนี้มานะครับ ฆ่า1ตัวมันก็จะได้เป็น1ชิ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณต้องฆ่า5ตัว จริงๆมันฆ่า6ตัวครับ quest แรกที่เราไปรับก็คือ quest หมูป่านะครับ มันจะให้ธนูมานะครับ นี่ Artemis Bow นะครับ แล้วสัตว์ที่เหลือเนี่ยเราก็จะได้พวกนี้มาทีละชิ้น แล้วรับ quest ที่ไหนนะครับ ผมมาผ่าน quest แล้วนะครับผม แต่ผมจำได้นะครับว่ามันจะมีบ้านคนอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงจุด warp พอดีเลยนะครับผม คือ Temple of Artemis นะครับ ให้เรา warp มาตรงนี้นะครับ แล้วเราจะไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็จะให้ quest เรานะครับ โดยที่ quest แรกเนี่ยเราก็จะไปฆ่าหมูป่านะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นพอเราฆ่าตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ไปหาเขาอีก แล้วเขาก็จะให้ quest มานะครับ กลายเป็น quest ที่เราจะต้องไปล่าสัตว์ในตำนานนะฮะ อีก5ตัว เพื่อที่เราจะได้เซตอาร์ทิมิสมาครอบครองนั่นเอง โอเค อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับการได้มาซึ่งเซต ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของเซตมันให้อะไรมานะครับ เริ่มที่หมวกนะครับ หมวกก็แน่นอนครับว่าชุดนี้เป็นชุดของสาย Hunter นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หมวกก็ให้ Hunter Damage มา 15% นะครับ แล้วก็ให้ Headshot Damage มาอีก 25%ส่วน Artemis Set ถ้าใส่ครบ 5 เซตแล้วนะครับ มันจะไปบวกอีก 15% นะครับ เมื่อเราใช้ Hunter Ability นะครับผม มันแตกต่างกันยังไงครับ คืออันสองอันบนนะครับ คือถ้าเราไม่ใช้ ability เรายิงธรรมดาเนี่ย มันคิดค่าให้เลยนะครับ แต่ว่า Artemis Set มันจะส่งผลอีก 15%เมื่อเราใช้ ability หรือใช้ skill ที่เป็นของสาย Hunter นะครับ มันจะเพิ่มขึ้นมาอีก 15% นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้ยัดengrave เข้าไปนะครับ เพิ่มในส่วนของ damage 10%กับการใช้ all ability คือใช้ ability ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้แค่เฉพาะสาย Hunter เท่านั้นที่ต้องอัพไว้อย่างนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวในกรณีที่เรา stealth แตกหรืออะไรเนี่ย เวลาเราใช้ ability ของสายอื่นเราจะได้เอาตัวรอดได้นะครับ คราวนี้ก็มาเป็นมือบ้างนะครับ ในส่วนของมือที่เขาให้มานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เป็น Hunter Ability 15%แต่ที่มันเพิ่มขึ้นมาของมือที่มันแปลกกว่าของหัวนะครับ คือมือให้ถ้าเรา headshot kill นะครับ อะดรีนาลีนเราจะเด้งมา 25% นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยยัดเข้าไปยัด crit damage เข้าไปครับ ถ้าติด crit เนี่ยจะได้อีก 25% นะครับแต่อันนี้นี่ที่ผมยัดเข้าไปเอง ในส่วนของตัวบ้างครับตัวนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ เพิ่ม damage Hunter นะครับ Hunter damage นะครับ 15%นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการชาร์จยิงนะครับ 10%ซึ่งตัวนี้ผมก็ยัด crit เข้าไปอีกเหมือนกันนะครับ เพื่อเอาให้แบบดอกเดียวมันต้องให้เยอะที่สุดนะครับ ให้ร่วงที่สุดนะฮะ ส่วนตรงนี้คือส่วนเข็มขัดนะครับ เข็มขัดสิ่งที่เขาให้มาก็อันแรกเลยคือ Hunter Damage 15%นะครับ อันที่2นะครับผม ตรงนี้ครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะบวก 15%กับระยะทางอะครับ คือบวก 15%กับเมื่อธนูเดินทางไปหาเป้าหมายอ่ะมันจะบวกอีก 15%นะครับ จากระยะทางของมัน ซึ่งตรงเนี้ยผมงงนะครับว่าแบบสมมุตินะ 80 เมตรเนี่ย มันจะบวกอีก 15% ของ 80 เมตรหรือเปล่า อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้บอกก่อนว่าไม่แน่ใจ เพราะดูจากฝรั่งแปลมาบางคนก็ตีความไม่เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันให้มา มันขึ้นอยู่กับระยะทางแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ ไอ้ 15 damage with blow on distance target นะครับ อ่ะ ในส่วนของเท้าว่างนะครับ เท้าเนี่ยก็ให้ Hunter Damage มา 15%เหมือนกัน แล้วก็ให้เมื่อจะบวกอีก 10%นะครับ เมื่อใช้ Bow Charge Shot นะครับผม Bow Charge Shot นะครับ แล้วตรงนี้ผม ยัดเข้าไปเพิ่มก็คือยัดในส่วนของ All Arrow นะครับ ก็คือลูกศรทุกชนิดอะทะลุโล่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราลอบสังหารเนี่ยบางทีเราเจอตัวละครที่มันหันหลังแล้วมันใส่โล่ใช่ไหม ยิงติดโล่บางทีมันก็แบบทำให้ damage เราลดลงไปนะครับผม สังเกตว่า ชุด ของ Artemis Set เนี่ยนะครับ ผมไม่ได้อัพอะไรที่มันเป็นการป้องกันเข้าไปเลย รวมไปถึงไม่ได้อัพ skill ที่มันเป็นของสายอื่นเพื่อเอาตัวรอดเลยนะครับ เพราะว่าจะไปเน้นความแรงที่ธนูอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกแล้วว่าถ้า stealth แตกอะชิบหายแน่นอนครับ เพราะตัวบางมาก นะครับ ตัวบางจริงๆนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของอาวุธที่เราจะ match กันบ้างนะครับ ในส่วนของอาวุธ ผมเลือกที่จะใช้Harp of Pursuit นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นดาบนะครับที่ให้ค่า Hunter Damage 15% นะครับ แล้วก็ให้ Crit Damage 25% รวมถึงมันจะเป็นลด cooldown ของ Ability ทุกอันนะครับ เพราะว่าที่ผมเลือกตรงนี้เพราะว่าการใช้ Hunter สาย Hunter ครับ มันใช้อะดรีนาลีนค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันไม่ได้มี การเพิ่มอะดรีนาลีนให้เราเข้ามาเลย นอกจากจะมีที่มือเท่านั้นเองนะครับ ที่เราจะได้อะดรีนาลีนกลับมาจากการทำ headshot 25% นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่า เอ๊ะ มันต้อง cooldown นานแน่นอนนะครับ cooldown รออะดรีนาลีนรอ skill ให้กลับมาไหมผมเลยจะไปลดเวลาของการรอ cooldown ลงนะครับ แล้วก็ผมไปเพิ่มนะครับ ที่ยัดเข้าไปคือ 20% กับการใช้ Ghost Arrow นะครับ เป็น skill พิเศษที่ยิงทะลุกำแพงได้นะครับ อันนี้ผม คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ขอสาย Hunter ก็จะเป็น Ghost Arrow of Artemis นะครับ นี่ครับ ก็คือยิงทะลุกำแพงได้ นะฮะ ส่วนไออาวุธอีกอันหนึ่งผมเลือกเป็นขวานนะครับ เพราะขวานตัวเนี้ยที่เขาให้มาเนี่ย มันคือ Hunter Damage 15% นะครับ แล้วก็เพิ่มการโจมตีของ All Damage นะครับ เป็นอีก 5% ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ที่ผมบอกไว้นะครับว่าที่ผมอัพตัวนี้ไว้เพื่อเอาตัวรอดเวลา stealth แตกหรือเวลาโดนรุมนะครับ เพราะว่า มันจะไปสอดคล้องกับ ที่ผม ใส่ก็ไปเพิ่มในไหนวะ ใน โอเค นี่ครับ ในหัวนะครับ ผมก็ใส่เพิ่มไปเป็น ทุก ability นะครับ ที่ใช้เพิ่มอีก 10% ส่วนตรงนี้ก็เขาเพิ่มโจมตีทั่วไปครับ อีก 5% กัน stealth แตกนะครับผม แล้วที่สำคัญคือตัวนี้นะครับผม มันที่มันเพิ่มให้มาเลยเนี่ยเป็นEngrave สีทองก็คือ ถ้าใช้ skill Rain of Deconstruction นะครับ มันจะบวกให้อีก 20% skill นี้คืออะไรก็คือ skill ห่าฝนนะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ Rain of Deconstruction ก็คือยิงแล้วมันก็จะแบบกระจายลงมาแล้วก็เพิ่ม แต่ผมไม่ได้อัพตัวนี้ไว้นะครับ ผมไม่ได้อัพตัวนี้ไว้ นะฮะ อุ้ย ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะเลือกเป็นสาย Hunter คุณต้องอัพ ability พวกของ Hunter มาด้วยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าไม่ได้อัพคุณก็ต้องเลือกใช้อาวุธที่มันเหมาะสม กับability ที่คุณมีด้วยนะครับ อย่างเนี้ยผมมันไม่เหมาะละ แต่ผมจะเอา ออฟของมันอีก 2 อันนะครับ แล้วตอนนี้ผมยังไม่ได้ออฟเพิ่มยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใส่อะไรลงไป มาส่วนของดูของธนูบ้างนะครับ ธนูผมเลือกใช้เป็นธนู Artemis Bow นะครับ เพราะว่า มันเพิ่ม damage ของ Hunter 15% นะครับ เพิ่มการชาร์จ 10%แล้วก็ เพิ่ม Predator Shot Ability เข้าไปนะครับ รวมถึงผมก็ยัด Headshot เพิ่มด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าผม Headshot โดนอ่ะ ผมก็จะได้อะดรีนาลีนกลับมา ก็เพราะว่ามันก็จะสอดคล้องกับตรงนี้นะครับ ออฟที่มันติดมากับตัวของมือนะครับ ก็คือ คุณจะได้อะดรีนาลีนกลับมา 25%เมื่อ Headshot Kill ต้อง Headshot Kill เท่านั้นนะครับ ผมก็เลยมาเลือก ใช้ธนูตัวนี้ นะครับ ซึ่ง Predator Shot เนี่ยมัน ถ้าคุณใช้ Ability Predator Shot มันจะควบคุมลูกศรให้โดนหัวได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยยัดไปอีก 25%ให้โดนหัวแล้วมันแรงขึ้น ต้องเอาให้ตายนะครับ อันนี้คือที่ผมจัดมา แต่ว่าหลายคนสงสัย เอ๊ะแล้วธนูอื่นได้ไหม ได้นะครับ เพราะว่าธนู Legendary ที่แต่ละอันที่มันให้มา พยายามใช้เลือกที่มันเป็น เกี่ยวกับสายของเราก็คือ Hunter Damage นะครับ ธนูที่มันเป็นเซตที่เอาจะมาใส่อาร์ทิมิสเนี่ยควรจะมี Hunter Damage เพื่อเพิ่มความแรงของ Hunter เข้าไป อย่างไอ้พวกอันบนเนี่ยมันเป็นธนูที่เหมาะกับไป match กับสายอื่นนะครับ อย่างอันนี้ก็เหมาะกับสาย Warrior นะครับ อันนี้เหมาะกับ Warrior ครับ อันนี้เหมาะกับ Assassin อันนี้ก็เหมาะกับ Assassin เพราะฉะนั้นธนูที่มันเหมาะกับสาย Hunter ก็จะมี Artemis Bow นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ Eros Bow นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อาชิลนะครับ Achilles Bow แล้วกัน ก็ ตัวนี้มันจะเพิ่มHunter Damage 15% นะครับ เพิ่ม cri โอกาสติด cri อีก 5% แล้วก็ที่มันให้มาเลยก็คือ 20% Damage เมื่อเราใช้ ability คือDevastating นะครับ ช็อต อันไหนมันคืออะไร เดี๋ยวไปดู คืออันนี้นะครับ นี่ครับ พูดง่าย ชาร์จยิงครับ มันจะไปเพิ่ม พลังให้ชาร์จยิงอันนี้นะฮะ เข้าไป ซึ่งเอาเป็นว่าผมอะ เลือกจับเซตมาผมเลือกอันนี้แล้วกันนะฮะ นี่ครับ เพราะว่าผมชอบใช้ Predator Shot ที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาability ของสายธนูทั้งหมด อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบความแรงกัน นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านของ Leader นะครับ Leader นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลอบสังหาร Leader ดูนะครับ Leader มันอยู่ในบ้านนะฮะ อ่ะ ใช้ เอา ลืมครับ เดี๋ยว คราฟลูกศร นี่ครับต้องใช้ ลอบสังหารเนี่ยยังต้องใช้ Death Blow นะครับ ยังไงก็ชัวร์สุดครับ ลอบสังหารเนี่ย แล้วทีนี้ผมจะลองใช้ ability ตัวนี้ อันนี้ก็เห็นว่าครึ่งหลอดนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าโดนหัวมันจะเต็มหลอด แต่มันก็เล็งยากนะครับ เพราะเป้าหมายมันเคลื่อนไหวตลอดเวลา นะฮะ นี่ครับในการใช้ skill ยิงทะลุกำแพงครับ ถ้าโดนหัวมันก็เต็มหลอดนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่แล้ว แต่ว่าต้องให้มันอยู่เฉยๆก่อนนะครับ โอกาสว่าวสูงมากครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ผมก็ยังไม่ยิงนะครับ ยังไม่ยิง เดี๋ยวยิงปุ๊บ stealth แตกเลย เอาดูตัวนี้ แต่ถ้าตัวนี้ มันไม่ใช่ตัวอะไร มันเป็นแค่แบบ ตัวขอบทองเฉยๆครับ อันนี้เล็งที่หัวนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ยังไม่ได้ง้างลูกศรนะครับ อันนี้ก็จะถ้าโดนหัวมันก็จะนี่ครับ เลือดมันจะลงไปประมาณนี้ แต่ถ้าชาร์จ นี่ครับ ตายเลย อันนี้ยิงปกติไม่ได้ใช้ ability เลยนะครับ ลวกนะฮะ มีใครมาเจอศพป่ะวะ ดูก่อน โอเค แล้วถ้าเป็น Predator Shot ล่ะ เดี๋ยวนะ ผมรอมันอยู่เฉยๆ มันไม่อยู่เฉยๆอ่ะ อันนี้ทะลุกำแพงก่อนนะครับ ทะลุกำแพงก่อนนะฮะ อ่ะ มันนั่งนะครับ มันนั่งแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะยิงทะลุกำแพงนะครับ แม่งโยกไปโยกมาเว้ย เรียบร้อยครับ นี่ครับ 200,000 กว่า ทะลุกำแพงร่วงเลยครับ นี่ครับ เพราะว่า ผมเลือกนะครับที่จะนี่ครับบวกอีก 20% ของ Ghost Arrow เข้าไปนะครับ แล้วก็ อาวุธทุกชิ้นผมจะบวก 15% ของ Hunter Damage หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีดำมันเอามารวมกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมมีตรงนี้แล้ว 45 นะครับ นี่ครับ 45% นะครับ อันนี้ก็บวกอีกนะครับ 45 แล้วก็เป็น 60 นะครับ 60 อันนี้ 75 นะครับ 90 นะครับ 105 นะครับ แล้วก็ 120 ก็มี Hunter Damage 120% แล้วนะครับ ยังไม่รวม Ability อื่นๆ พวก Headshot พวกอะไรที่ใส่เข้าไปอีก ก็ได้มานะครับ Warrior Damage ของผมเนี่ย นี่ครับ อ๋อ ต้อง Hunter สิ Hunter นะครับ นี่ครับ หมื่นกว่าเองนะครับ หมื่นกว่านะครับ Hunter Damage แต่ยิงเมื่อกี้ ได้ 200,000 กว่านะครับ เพราะ Ability ทุกอย่างอ่ะ มันเอามารวมกันนะครับผม เดี๋ยวรอยิงอีกทีนึง นะครับ รอให้มันอยู่เฉยๆก่อน นะครับ เมื่อกี้ผมยิงตัวเจ้าเมืองเลยนะครับ ยิง leader เลย คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองยิงพวก ในกงในกองอะไรด้วยมันต้องอยู่เฉยๆอ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ มันไม่อยู่เฉยๆครับ คือมันต้องเล็งหัวนะฮะ ผมเซตมาเพื่อเล็งหัวนะครับ ถ้ามันไม่โดนหัวหรือติดเกาะติดอะไรเนี่ย มันก็จะไม่เต็มนะครับ อย่างตัวเนี้ย มันน่าจะติด เกาะติดอะไรอยู่ แต่ถ้ามันอยู่เฉยๆเนี่ย ยังไงก็โดน เดี๋ยวดู แต่ตัวธรรมดายังไงมันก็ตายอยู่แล้วครับโอ้ยมัน ถ้ามันขยับอ่ะ นี่ครับ อันนี้ 80,000 กว่านะฮะ ตกใจอะไรกัน มึงตกใจอะไรกัน คราวนี้เดี๋ยวผมบุกเข้าไปข้างในเลยดีกว่าครับ
The watch will be vigilant here.
โอเค
Someone has to be close. No one in this direction, sir. Stay alert. Understood.
แต่อันเนี้ยลอบสังหารไม่ได้นะครับ แน่นอนครับ เพราะว่าไม่มี skill ของ assassin มาเลยนะครับ ไม่มีเลย ดูตัวนี้
I understand. I'll keep looking.
เดี๋ยวเรามาลองชาร์จยิงดูครับ เปลี่ยน นี่ครับ มันไม่อยู่เฉยๆอ่ะ เฮ้ย ชิบเป๋งใครเจอหัว พึ่งนะอย่าพึ่งเตียวแตก ลงไปแล้วลงไปแล้ว โอ้มึง ทะลุตายนี่ 250,000 ครับ ล่วงฮะ ผมต้องการโดน headshot เพราะให้ตายเพราะว่าผมจะได้อะดรีนาลีนกลับมานะครับ ถ้าเกิดโดนแล้วมันไม่ตายมันไม่ได้ดูนี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ตรงหัวครับทะลุ พื้น อยู่นิ่งดูวะ เรียบร้อยครับ อันนี้ 230,000 ครับ อันนี้หัวไม่ตาย ติดผ้าได้แล้วเว้ย โอเคครับ อันนี้ใช้ Predator Shot นะครับ นี่ครับ 400,000 กว่าครับ ล่วงฮะ เดี๋ยวมาดูตัวนั้นบ้างครับ นี่ครับ นี่ครับ 400,000 กว่าครับ ล่วงครับ โอ้ นี่ครับ พลาดครับ ว้าว
There's someone here. Who did this? Came from over there. Just disappear.
รอดไหม แสนกว่าครับ ไม่คลินะฮะ อะดรีนาลีนหมดนะครับ แป๊บหนึ่ง เอาชิปเป๊ก โดนจับได้
Reason to be here? There she is!
ดูครับ แต่ฟันโคตรเบาครับ
Come back!
เดี๋ยว
You! Got you!
ใช้ขวานดีกว่าแรงดี
You barely even
ดูครับ คลิไม่มีเลยครับ
I've lost them!
คือไม่มีคลิเลยนะครับ เพราะว่ามัน ไม่ได้ตั้งของ Warrior Set มาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสเตลแตกเนี่ย ตัวบางแล้วก็ฟันเบาครับ ชิบหายพอสมควร แต่เราใช้ธนูได้ครับ เรียบร้อยครับ ลูกหมดพอดีครับ Dead Arrow หมดแต่ก็เคลียร์ ทางบ้านไปด้วยแล้วนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย เฮ้ยยังขาดอีกตัวนะ เดี๋ยว
May Charon take you to a better place than this.
ครับก่อน พวกรอบสังหารใช้ Dead Arrow นะครับ ชัวร์สุด
I'll find her soon enough.
ชิบเป่งแล้วมันเจอแล้ว ยิงไข่ ซ้ำในหัวเรียบร้อยล่วง โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนะ ข้อผมอธิบายง่ายว่าถ้าจะใช้เป็นสาย hunter เนี่ย คุณก็ต้องเลือก skill สาย hunter ที่คุณชอบ ให้มัน match กับอาวุธแล้วก็ชุด ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปอัพแบบว่า อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณอัพมาแล้วคุณไม่ได้ใช้เนี่ย มันก็จะ สูญเปล่านะครับ อย่างผมก็เลือกอาวุธแล้วก็เลือก ability ที่ผมรู้สึกว่ามันโอเค นะครับ ก็คือPredator Shot นะครับ แล้วก็ช็อตยิงทะลุกำแพง นะฮะ เก็บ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 โอเค ครับสำหรับวันนี้ก็ น่าจะพอเห็นเซตนะครับ การทำเซตอาร์ทิมิสนะครับ สาย hunter มาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กันได้ แล้วก็มีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมท็อกโซลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ